ค่ะสำหรับยุคนี้นะก็ต้องใช้ สอง ระบบกันไปเลยนะคะ นั่นก็คือเบนซินกับแก๊ส แอล พี จี นะคะ แอล พี จี ของเราก็ได้มาตรฐานจากโรงงานกันไปเลยนะคะ
หลังก็มาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะสองจุดด้วยกันนะคะ
นี่เลยเพจเดิมจากศูนย์นะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะตามสภาพนะคะ อันนี้ก็คือแผ่นเพจเดิมแล้วก็ลูกยางกันกระแทกที่ฝาประตูก็คือแบบว่าใช้งานได้ปกติไม่มีรอยขาดเหมือนเดิมค่ะค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่
ห้าพันบาทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับซ่อมรถสวยสุวรรณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ แล้วก็มาพร้อม
เซลบิวตี้ค่ะ
<laughs> เซลบิวตี้นะคะ วันนี้เราจะพามารีวิวนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ แบรนด์หลักยอดนิยมนะคะ นั่นก็คือเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ Honda City เป็นรถปี สองพันสิบ ค่ะ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้าของเขานะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นโทนสีเทานะ มาพร้อมโลโก้ Honda แบบนี้กันไปเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมบางนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะ จะมีที่ฉีดน้ำนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะ อยู่ที่ตรงนี้นะคะลูกค้า
เป็นอันนี้ด้วยนะเป็นคาร์บอนนะคะคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า ไฟหน้านะคะ ไม่เหลืองไม่ฝ้าไม่แตกไม่ร้าวนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ไปดูยางกันบ้างค่ะ
อ่ามาดูยางกับพี่บิวบ้างนะคะสำหรับยางนะคะบอกเลยว่าเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะเออแล้วก็เป็นขอบสิบห้าปียี่สิบนั่นเอ
ยี่สิบค่ะ
งโอเคนะคะไฟเลี้ยวของเขานะคะก็มาที่แก้มซ้ายและแก้มขวาแล้วก็แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใครนะคะประมาณนี้
<laughs> ร้องเพลงร้องเพลง
แล้วก็มาพร้อมกันศาสตร์นะคะทุกคนกันศาสตร์รอบคันกันไปเลยนะคะ
อ่ะ
มือจับก่อนดีกว่ามือจับของเขานะคะนี่เป็นโครเมียมนะคะคือแบบว่าสีเทาสียอดนิยมอีกแล้วนะคะอ่ะมานะคะเอ้ยเม็ดอาร์คไง
<laughs>
นะคะ เออแล้วก็ลองใจนะว่าจะมีใครทักเราหรือเปล่านะคะ อ่ะเปิดเลย
ดึงได้เปล่า
โหทุกคนค่ะ
อ่ะเม็ดอาร์คนะ แน่นบอกเลย
นะคะนี่นะคะ
ลูกยางแน่น
สวยงาม
เรียงตัวสวยนะ แล้วก็นะ ลูกยางนะคะ กันกระแทกนะ บอกเลยสภาพลูกยางของเขานะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะ ยังไม่ขาดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขาดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวส้มดูเม็ดอาร์คประตูบานที่สองกันบ้างนะคะนี่เลยค่ะ
จัดไปค่ะจัดไป
เม็ดอาร์คนะคะ รอยเดิมปั๊ม ห่างกันอย่างสม่ำเสมอเลยนะ แล้วก็ลูกยางนะคะก็นี่นะคะให้ดูเหมือนเดิมนะ
อื ม
มีรอย mark เดิมจากศูนย์เป็นการแต้มสีแบบนี้เลยนะคะว่าลูกยางกันกระแทกเดิมนะคะ
อืม
ยังไม่ถูกเปลี่ยนอันใหม่เลยนะอ่ะ
อืมโอเคนะคะ เดี๋ยวบิวตี้นะคะจะพามาชมด้านหลังนะคะสำหรับเจ้า City ตัวนี้นะคะ ก็คือด้านหลังก็มาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะสองจุดด้วยกันนะคะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมคาดอยู่แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน โอ้โห ทุกคน
อือหือกว้างสุดๆ
ไม่รู้จะพูดจังไดเลยค่ะ
เป็นไงคะบิวตี้
มันเป็นจังสี่จังสั้นนะ ก็คือแบบกว้างมากนะคะทุกคนนะ
และที่สำคัญคันนี้ สอง ระบบนะคะ
อ
ใช้เบนืซินกับแก๊ส
ม
แอล พี จี ค่ะ ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะถังแก๊สก็เป็นถังโดนัทนะคะ
อืม
เป็นถังแก๊สได้มาตรฐานโรงงานเลยนะคะอ่า
ใช่แล้วนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์
นี่ฝาท้ายนะคะ นี่เลยกิ๊บล็อกนะคะ ไม่หักนะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ผ้าตรงนี้นะคะ ก็ไม่ขาดไม่ยุ่ยเลยนะคะไป
อืมโอเค เราไปดูเมนูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
มา ซิตี้นี่คือเป็นแบรนด์หลักยอดนิยมที่ใครๆก็อ่ยากจะขี่นะตระกูล Honda เป็นอะไรที่หลายๆคนอยากใช้มากเลย
ใช ใช่นะคะ ชอบชอบนะคะ เออนะคะเป็นตัวสวยงามเลยนะคะ ก็คือปกติเลยนะคะ แล้วยางกันลมของเขาก็คือแบบว่านะ ติดดีแบบนี้นะคะ
มาแล้วมาดูฝั่งนี้นะคะ เป็นบานสุดท้ายนะ ก็คือนี่เลยเพจเดิมจากศูนย์นะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะ ตามสภาพนะคะ อันนี้ก็คือแผ่นเพจเดิม แล้วก็ลูกยางกันกระแทกที่ฝาประตูก็คือแบบว่าใช้งานได้ปกติไม่มีรอยขาดเหมือนเดิมค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในจะมีออปชันอะไรกันบ้างค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูออปชันภายในกันเลยนะคะ ที่โดดเด่นเลยนะ ตั้งแต่ที่เข้ามานะคะ นั่นก็คือช่วงคอนโซลด้านหน้านะ จะเป็นแบบ two-tone เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็เครื่องเสียงนะที่รองรับนะ รองรับระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะ นี่เลยตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับทิศทางลม ตัวปรับระดับความแรงใบพัดพัดลม ตัวปรับระดับความเย็นนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปัดเพื่อที่ให้ลมเข้านะคะ ว่าอยากให้เลือกเข้าที่หมุนเวียนแค่ในรถ หรือว่าจะดึงอากาศจากข้างนอกนะคะ เข้ามาในรถนะ แล้วก็เกียร์ออโต้ขับง่ายๆกันไปเลยนะคะ เบรกมือก็จับถนัดมือแล้วไปดูด้านหลังสิคะบิวตี้นี่คือนั่งสบายไปแล้วค่ะ
อืม อ่าสำหรับด้านหลังนะคะ มันเป็นเบาะหนังนะทุกคนเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะก็คือทำความสะอาดง่ายมากนะคะสำหรับใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็คือแบบว่าเออนะ
ใช่
ประมาณนี้เลยนะคะ
Honda นี่คือขึ้นชื่อเรื่องความกว้างนะ และที่สำคัญนะเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวส้มพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องของเขานะจะมีสภาพเป็นยังไงกันบ้างค่ะ อ่ะไล่มาเลยนะ นี่คือฝากระโปรงหน้านี่คือเดิมบางเลยนะคะ อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะอ่ะช่วงห้องเครื่องของเขาเลยนี่บอกเลยดูรอยมาร์กนะคะ นี่คือกลมดิกเลยนะ นี่เลยรอยมาร์กเดิมก็คือเม็ดอาร์คนะคะ แผงเขาเรียกอะไรนะฝากระโปรงอืม
รูคมกลม กิ๊บ
รูกลมดิกบิวตี้ชอบพูดว่ารูกลม
รูคมกลม
อ่า
ดิก
อ่าแล้วเรามาดูช่วงคานหน้าคานหน้าของเขานี่คือตัวนี้จะเป็นตัวรอยต่อนะคะ ระหว่างกระจังหน้ากับคานหน้าของเขานะเนี่ยกิ๊บล็อกยังไม่มีรอยไขหรือไม่หักเลยนะคานหน้าเดิมนะคะ
อืม
ไม่คดไม่งอไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ไม่ชนอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็อยากทราบราคา Honda City คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ ไปฟังราคากันเลยค่ะ ค่ะสำหรับนะคะเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะ เป็นรถปี สองพันสิบ นะคะสำหรับยุคนี้นะก็ต้องใช้ สอง ระบบกันไปเลยนะคะ นั่นก็คือเบนซินกับแก๊ส แอล พี จี นะคะ แอล พี จี ของเราก็ได้มาตรฐานจากโรงงานกันไปเลยนะคะ ส่วนราคานะ จับต้องได้แน่นอนค่ะ เปิดอยู่ที่
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่
ห้าพันบาทค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะซื้อเป็นเงินสดก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เงินสดก็มีราคาพิเศษให้นะคะแต่อ่ะ
ลองต้องหลังไมค์นะเงินสดอ่ะ
หลังไมค์ไหนไมค์ไม่มีอ้อหลังไมค์ไปค่ะ
อืม
<laughs> อ่าแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะจัดไฟแนนซ์นะ ก็ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะ หรือ
อืม
โทรมาได้เลยเดี๋ยวให้ไฟแนนซ์วิ่งไปหา หรือขี่รถไปหา
ถึงหน้าบ้านเลย
หาถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ
อืมเปิดประตูมาปุ๊บแล้วก็เฮ้ยเซ็นสัญญาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจเซ็นสัญญารถก็อยู่บ้านนะคะรอรับรถอยู่บ้านกันไปเลยนะเขาเรียกอะไรนะเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถถึงบันไดบ้านใช่ไหมคะ
<laughs> อ่ารอรับรถอยู่บ้าน อื มแต่ถ้าบ้านใครไม่มีบันไดนะคะคุณส้มจัดการอ่านะคะ
อ่า <laughs> เปิดประตูรอ เปิดประตูรอ อ่ะก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ โปรโมชั่นดีๆนะคะ จากส้มและบิวตี้ จากสุวรรณโณอโต้คาร์สระบุรีสำหรับวันนี้ส้มกับบิวตี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ